สวัสดีครับ ผมสุรวุฒิอินทโกนะครับ นิสสัน ที่ปรึกษาการขายนิสสัน KKT ขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็น brand ambassador ให้กับนิสสันนะครับ ก็ จะซื้อนิสสันก็ต้องซื้อที่นิสสัน KKT นะครับ ก็มีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอ โดยเราก็จะแนะนำผ่าน โซเชียลนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ หรือเพจส่วนตัวนะครับ ก็วิธีการนำเสนอก็ง่ายๆครับ เราก็แค่อัพรูป นะครับวิดีโอนะครับ แล้วก็ รูปภาพนะครับอัด ลงไปนะครับ เพื่อจะให้ลูกค้าได้เข้ามาชมนะครับ ได้เข้าถึงแล้วก็กดดูวิดีโอว่า รถสินค้าตัวใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราก็ทำตัวเป็นแบรนด์นิสสัน ambassador ก็คือใช้รถนิสสันนี่แหละครับ เวลาเราไปทำสัญญาเราก็ใช้รถนิสสันนะครับในการทำสัญญา แล้วก็รถตัวใหม่ที่อัปเกรดมาเนี่ยจะขายยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือ รถมันดีนะครับ แล้วก็ขับแรงนะครับ แล้วก็คุ้มค่านะครับ ที่ได้ใช้งานแล้วก็ บึกบึนแน่นอนนะครับ ตัวนี้สามารถ บรรทุกได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ดีมากสำหรับ Nissan Navara Black Edition ตัวใหม่นี้นะครับ แล้วก็ความแรงหนึ่งอันดับแรกก็คือความแรงนะครับ ก็ 190 แรงม้าเลยนะครับ แล้วก็แรงบิดก็สูง 450 เลยนะครับ แรงบิดนี่ก็ส่วนภายในนะครับ ก็มีระบบฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็น ระบบ เครื่องเสียงนะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android นี้มีให้หมดทุกอย่างนะครับ คอนโซลนี่หรูหรานะครับหมาเห่าเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นจุดหนึ่งที่จะนำเสนอขายที่ดีนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยก็มีเยอะเลยนะครับ มีระบบเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกนะครับ ระบบ ป้องกันการหมุนล้อฟรีนะครับ ควบคุมการทรงตัวนะครับ ระบบการป้องกันหมุนล้อฟรีนะครับ ทรงตัวในการขณะลากจูงนะครับ อันนี้ก็มีให้นะครับ อันนี้ซื้อแล้วคุ้มแน่นอนนะครับ ถึกแรงบึกบึนนะครับสำหรับ เราจะขายตัวนี้นะครับ ก็มานำเสนอประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ